สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมาติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวติงสมหาปุริสารคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอทุตตรสัตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตรธัมมานุภาเวนะอัฏฐคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะอรัตนตยสารณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโสกุปัทวะทุกขโทมานัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปะตวานะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นาขัตยาขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว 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 สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตันเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทปวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญสา